ค่ะเพื่อนๆก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ที่ไปช้อปปิ้งวันนี้นะคะ ก็ได้นะคะนี่คือสินค้าจากกิลมอร์นะคะ ร้านส่งนะคะอ่าอันนี้เป็นปลาแซลมอนเนาะ น้ำหนักนะคะ หนึ่งจุดสี่แปด นะคะ หนึ่งจุดสี่แปด หนึ่งกิโลสี่สิบแปดกรัมนะคะ ราคาก็ประมาณ สี่สิบเก้า ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คือเนื้อสเต๊ะนะคะ เป็นเนื้อสันในนะคะ อ่า สองจุดสอง นะคะ กิโลนะคะ ราคาก็ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ คือเขาจะแบบไม่เหนียวนะคะ ค่ะ แล้วก็ผักนะคะ อืม อันนี้ราคาเนี่ยแบบก่อนภาษีนะคะ อันนี้ไม่มีราคาติดนะคะ ค่ะ ตัวนี้ไม่แพงหรอกค่ะ ตัวนี้เป็นข้าวโพดเนาะ ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ทิชชู่ แล้วก็มิวสลี่นะคะ นี่สามกิโลค่ะ สามกิโลก็นี่ สามกิโล อืม ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่ มิวสลี่ซื้อมาเยอะเลย สิบแปดดอลค่ะ นี่ค่ะ มิวสลี่นะคะ สิบแปด ดอลต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถุงนะคะ ค่ะ สามถุงนี้ก็ห้าสิบห้าจุดเจ็ดสี่ค่ะ นี่นะคะ จากกิลมอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ